Running to you, baby.
ตอนนี้อีฟก็พร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมเปลี่ยนเสื้อผ้ารอเรียบร้อยแล้วกับกิจกรรมชายหาดของเรานะคะแล้วก็ระหว่างทางเดินที่จะลงไปชายหาดค่ะก็ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติแบบนี้เพราะว่าศรีพันวาค่ะอยู่บนภูเขานั่นเองเลยทำให้เรานะคะได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ๆ โอ้ได้ยินเสียงคลื่นใกล้ๆแล้วค่ะงั้นก็ไปลุยกันเลย อย่างที่เขาได้พูดกันไว้นะคะว่าทะเลภูเก็ตค่ะเป็นไข่มุกแห่งอันดามันนะคะสมคำร่ำลือจริงๆค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะยังคงมนต์เสน่ห์ค่ะความขลังนะคะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศให้มาเที่ยวกันถึงที่นี่และอย่างที่อีฟได้บอกนะคะว่ากิจกรรมที่อีฟจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาทำกันนั่นก็คือการพายเรือแคนูนั่นเองค่ะนี่เลยไปดูกัน อุปกรณ์ของเราพร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะพี่ตูนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่คือพี่ตูนนะคะเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญค่ะในการพายเรือแคนูนั่นเองพี่ตูนคะวิธีการเตรียมตัวในการพายเรือแคนูไปทำยังไงบ้างคะ
อ๋อข้อแรกเลยนะครับ คือว่าต้อง safety แขกก่อน คือว่าต้อง
ค่ะ
ชูชีพก่อนเลยครับผมชูชีพ
อ๋อชูชีพนี่
ขึ้นมาครับผมก็ใส่
ค่ะ
ใส่ชูชีพพร้อมแล้ว พี่ตูนก็สอนวิธีพายเรือแคนูนให้น้องอีฟค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย
น้องอีฟพายเรือแคนูนฝ่าคลื่นทะเลภูเก็ตท่าทางมีความสุขทีเดียว
พายเรือแคนูนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าพายแค่แป๊บเดียวเรียกเหงื่ออีฟได้พอสมควรเลยนะคะวันนี้อีฟต้องขอขอบคุณพี่ตูนมากๆเลยนะคะที่มาช่วยสอนอีฟพายเรือแคนูนแล้วก็รวมไปถึงช่วยอีฟพายเรือด้วยเป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีจริงๆด้วยนะคะแต่ว่าครั้งหน้าค่ะพี่เจนนี่ถ้ามาที่ศรีพันวาอีกอย่าลืมชวนอีฟมาด้วยนะคะและเดี๋ยวเราจะมาพายเรือแคนูนแข่งกันแต่ว่าตอนนี้จุดประทับใจปลายทางของพี่เจนนี่รออยู่แล้วตามไปเลย
The destination.
ถึงแล้วค่ะที่สุดของความประทับใจของพี่เจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณของเรานั่นเองนะคะจุดที่อีฟยืนอยู่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นจุดที่สูงสุดของแหลมพันวาเลยสามารถมองเห็นวิวได้360 องศาเลยทีเดียวจากปกตินะคะที่เราเนี่ยเห็นท้องทะเลเราก็เห็นอยู่แค่ริมหาดแค่นั้นค่ะคุณผู้ชมแต่ตรงนี้เราได้เห็นทั้งท้องทะเลที่สวยกว้างแล้วก็สูงมากๆเลยค่ะยืนตรงนี้แทบจะปลิวกันเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมได้เห็นมุมมองใหม่ๆมิติที่กว้างขึ้นทำให้รู้สึกว่า โอ้ ยเป็นการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบแล้วก็สดชื่นมากๆ ไม่อยากจะเชื่อเลยค่ะ แค่ได้ยืนมองทะเลแบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นการผ่อนคลายความรู้สึกของตัวเองมากๆเลยค่ะ
สถานที่อันนี้พักเนี่ยมันจะอยู่บนภูเขา แล้วก็มันจะให้บรรยากาศคือให้บรรยากาศสองแบบก็คือมันไม่ได้อยู่ตรงริมหาด เพราะฉะนั้นการจะเห็นทะเลมันก็จะกว้างไกลกว่าการที่เราแบบอยู่ตรงริมหาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทริปนี้นะคะอีฟต้องขอขอบคุณพี่เจนนี่มาก ๆ เลยค่ะ ที่แนะนำนะคะให้ Destination ออกมาตามรอยความประทับใจของพี่เจนนี่แบบนี้ รับรองได้เลยค่ะว่าถ้าคุณผู้ชมได้มายืนอยู่ตรงนี้ จะได้ชาร์จพลังอย่างเต็มที่มาก ๆ และที่สำคัญได้เห็นโลกทัศน์ที่กว้างมากขึ้นแน่นอนเลย
วิวสวยๆของจุดสูงสุดของแหลมพันวานี่แหละค่ะ จุดประทับใจที่ปลายทางของเจนนี่
เต็มอิ่มกับบรรยากาศแล้วก็วิวสวยๆหรือยังคะคุณผู้ชม ถ้าเต็มอิ่มกันแล้วแล้วก็ได้เวลาไปทำกิจกรรมดีๆ ที่ภูเก็ตอควาเรียมค่ะ ไปพบจุดประทับใจของพี่เจนนี่กันมาแล้วนะคะ ตอนนี้อีฟจะพาคุณผู้ชมค่ะ มาเรียนรู้สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลกันที่ภูเก็ตอควาเรียมนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากคุณผู้ชมนะคะจะได้เรียนรู้สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล แล้วก็จะได้รู้จักกับสัตว์ใต้ท้องทะเลมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเรามีกิจกรรมดีๆทำกันที่นี่ด้วย อยากจะรู้ว่าเป็นกิจกรรมอะไรนั้นตามไปชมพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณค่ะ ได้มาแล้วค่ะคุณผู้ชม 50 บาทเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปเรียนรู้สิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลกันแล้ว
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำภูเก็ตจัดแสดงสัตว์น้ำแปลกๆที่หาชมได้ยากกว่า 150 ชนิดเลยค่ะ
เดินชมปลากันมาสักเพลินเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าตรงนี้ค่ะมาถึงไฮไลท์ของที่นี่แล้วนั่นก็คืออุโมงค์ปลานั่นเองค่ะ เห็นพี่สุรพงศ์บอกว่าที่นี่มีกิจกรรมเป็นไฮไลท์ด้วยไม่ทราบว่ามีกิจกรรมอะไรคะ
ใช่ครับ ทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับและวันหยุดราชการอื่นก็จะมีการดำน้ำให้อาหารเวลา 11 โมงเช้าครับผม
โอ้ คุณผู้ชมคะ ถ้ามีโอกาสมาที่ภูเก็ตอควาเรียมนะคะ อย่าลืมค่ะ ทุกวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดราชการ เวลา 11 โมงค่ะ เขาจะมีการโชว์ให้อาหารด้วย
ใช่ครับ
ฝั่งนี้คือเป็นแนวปะการังใช่ไหมคะ
อันนี้เราจำลองว่าเป็นแนวปะการังครับ
ปะการังมีความสำคัญยังไงคะพี่สุรพงศ์
ครับอย่างแรกเลยนะครับบริเวณแนวปะการังเนี่ยครับก็จะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับส่วนหนึ่งก็คือเป็นที่อยู่อาศัยเลี้ยงตัวอ่อนของสัตว์ทะเลหลายๆชนิดนะครับเพราะว่าในบริเวณปะการังเนี่ยก็จะมีสัตว์หลายๆชนิดให้เป็นอาหารของมันแล้วประการสำคัญนะครับคือแนวปะการังเนี่ยนะครับก็คือมีความสำคัญคือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญทางทะเลนะครับในประเทศไทยของเราเนี่ยครับก็
ค่ะ ค่ะ
แนวปะการังนี่ก็สามารถดึงดูดนักดำน้ำเนี่ยครับจากทั้งเมืองไทยและต่างประเทศเนี่ยจำนวนมากเข้ามาได้ครับ
เพราะฉะนั้นนี่แหละค่ะคือกิจกรรมดีๆที่อีฟจะพาคุณผู้ชมไปทำกันในวันนี้นั่นก็คือการเพาะพันธุ์ปะการังนั่นเองอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวิธีการเพาะพันธุ์ปะการังเป็นยังไงเพราะฉะนั้นให้พี่สุรพงศ์พาไปเลยค่ะ
ครับเชิญครับ ที่เห็นเนี่ยนะครับพวกถุงพลาสติกพวกนี้เป็นขยะที่พบในกระเพาะของปลาวาฬหัวทุยแคระครับ
ฮะ
ก็คือว่าปลาวาฬหัวทุยแคระตัวนี้นะครับ เก <coughs> ยตื้นเข้ามานะครับแล้วก็เราจะมาพยายามช่วยรักษาแต่ตอนหลังพอตัวนี้ตายพอผ่าพิสูจน์ซากนะครับก็เจอผ่ากระเพาะมาเนี่ยเจอขยะพวกนี้อยู่ในท้องนะครับเข้าใจว่าขยะที่ล่องลอยในทะเลเนี่ยเป็นอาหารของมันนะครับแล้วมันก็กินเข้าไปแล้วพอกินเข้าไปเนี่ยย่อยไม่ได้แล้วจากนั้นปลาวาฬก็ตาย
ค่ะ นักท่องเที่ยวหัวใจใหม่แบบเราไม่ทำแบบนี้แน่นอนค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมที่เพาะขยายพันธุ์ปะการังนะคะและนี่ค่ะอยู่ข้างหน้าเราแล้วผู้เชี่ยวชาญของเรานั่นเองสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ราตรีกำลังทำอะไรอยู่คะ
พี่กำลังทำความสะอาดกอปะการังอะค่ะ
แล้ววันนี้พี่ราตรีจะชวนอีฟทำกิจกรรมอะไรคะ
ค่ะ กิจกรรมที่พี่เตรียมให้วันนี้นะคะ ก็คือว่าเราจะมาขยายพันธุ์ปะการังหนังกันหรือว่าซาโคไฟตันนะคะ แล้วก็ พี่ได้เตรียมไว้ฝั่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทำกัน
Using the guardian as a shield to cover my thighs against the rain.
วิธีขั้นตอนทำยังไงบ้างคะพี่ราตรี
ค่ะปะการังหนังเนี่ยนะคะก็คือมันจะเป็นเหมือนเนื้อเหนียวๆนุ่มๆอะค่ะเราก็จะใช้วิธีการตัด
ค่ะ
คือเวลามันหดเนี่ยมันทำให้เล็กลงเพราะฉะนั้นเราจะตัดเนี่ยไม่ได้ใหญ่มากนะคะประมาณ2
ค่ะ
คูณ 2 ตารางเซน
อ๋อ
ค่ะแล้วก็เวลาลงไปตอนที่ขยายต่อเนี่ยเราก็จะมีกระถางนะคะซึ่งเป็นกระถางดินเผานะคะหลังจากที่ตัดเสร็จก็แค่วางแปะไว้อะค่ะวางแปะไว้เฉยๆโดยที่ไม่ต้องใช้อะไรมายึดติดเลยแล้วผ่านไปประมาณ7วันเนี่ย
ค่ะ
ตัวซาโคไฟตอนเองปะการังเนี่ยเขาก็จะค่อยๆสร้างเนื้อเยื่อแล้วก็มาเจริญเติบโตติด
ค่ะ โอ
กับ้ กอติดกับกระถางเลยนะคะกระถางดินเผานี้เลยหลังจากนั้นเนี่ยต้นเดิมเขาก็สามารถที่จะสร้างเนื้อเยื่อใช่แล้วก็ขยายออกมาใหม่ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ สร้างเนื้อเยื่อใหม่
เอ้า ค่อยๆทำนะคะน้องอีฟ เราจะได้มีปะการังสวยๆ ประดับอยู่ในท้องทะเลไทยเยอะๆค่ะ
แค่นี้ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่แล้วก็เอาไปวางไว้ในน้ำ
แตะตัวไว้นิดนึงเดี๋ยวมันจะปลิวแล้วก็ค่อยๆวางนะคะ ก็นักท่องเที่ยวนะคะที่ชอบเที่ยวทางทะเลนะคะหรือว่าชอบชมแนวปะการังชอบชมปลาสวยงามเนี่ยอย่างน้อยที่สุดถ้าไม่ลงทะเลนะคะก็ดูในอควาเรียมได้แต่ว่าถ้าชอบที่จะดำน้ำหรือว่าดูในแนวปะการังนะคะก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะอย่าไปเหยียบย่ำกอปะการังอย่าไปเก็บหรือว่าอย่าไปหักนะคะอย่าไปเกาะอย่าไปจับนะคะจะทำให้เกิดความเสียหายได้
นี่นะคะคุณผู้ชมเวลาเราไปเดินทางท่องเที่ยวที่ไหนนะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการอนุรักษ์ธรรมชาตินั่นเองเราเป็นนักท่องเที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะและวันนี้นะคะอีฟก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆนักวิชาการทุกคนมากเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับอีฟนะคะรวมไปถึงพามาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ด้วยค่ะเพื่อส่งเสริมนะคะให้เมืองไทยยั่งยืนนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมเวลาไปท่องเที่ยวเดินทางไปที่ไหนก็ตามนะคะ เราก็ไม่ควรจะทำลายธรรมชาติเหล่านี้ แล้วก็ควรช่วยกันอนุรักษ์คนละไม้คนละมือค่ะ ธรรมชาติก็จะได้คงอยู่กับเราตลอดไป และทริปนี้นะคะ ถือว่าพิเศษมากๆเลยค่ะ เพราะว่าประหยัดเวลาเอามากๆเลย กับการบินไปบินกลับขับรถเที่ยวนั่นเอง และถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เวลาของอีฟแล้วก็รายการ The Destination หมดลงแล้ว กลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ 11 โมงครึ่งทางช่องสถานีข่าว 24 ชั่วโมง TNN 24 วันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว ทิ้งท้ายไปด้วยบรรยากาศชิลๆที่ทะเลภูเก็ตค่ะ ปลาหรือของปลอมคะเนี่ยพี่สุรพงษ์
นี่เป็นปลาจริงครับนี่คือปลาหมอทะเลครับ
เมื่อกี้เห็นปลาตัวเล็กๆเนี่ยมาตอดเนี่ยมาแกล้งเขาหรือว่ายังไงคะเนี่ย
อันนี้คือปลาพยาบาลนะครับเป็นธรรมชาติของปลาพวกนี้นะครับก็คือว่าปลาพวกนี้นะครับจะช่วยรักษาปลาอื่นนะครับอันแรกเลยก็คือว่าจะไปตอดกินพวกปรสิตนะครับที่อยู่ตามผิวหนังหรือตามเหงือกของปลานอกจากนี้ก็ช่วยรักษาแผล
และนี่คือความเกื้อกูลการทางธรรมชาตินะคะ ปลาเล็กช่วยปลาใหญ่ เราเป็นมนุษย์ก็อย่าไปทำลายเขานะคะ
The destination.